หลายๆ คนในวันนี้เนี่ยก็คงจะรู้ถึงความลับของไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมครับว่าอย่างเช่นแบบไอ้ T-Rex เนี่ยเอาจริงๆหน้าตามันก็ไม่ได้น่ากลัวกันเหมือนกับที่เราได้เห็นในหนัง Jurassic Park อะไรกันหรอกหากแต่ว่ามันจะมีหน้าตาแบบเป็นไก่หรือว่าเป็นนกอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผม หากแต่ว่ามันจะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าทำไมอยู่ๆเจ้าไดโนเสาร์อย่าง T-Rex ที่มันตัวโตๆอะไรแบบเนี้ย มันถึงได้กลายมาเป็นนกเป็ดนกไก่หรือบางทีเนี่ยมันก็สามารถกลายเป็นนกที่จะเรียนรู้บินขึ้นมาได้นะครับผมนั่นน่ะมันทำได้ยังไงกันเราก็มาหาคำตอบที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับผม โดยแอดเนี่ยก็อยากจะขอเริ่มต้นเรื่องนี้จากการถามเพื่อนๆก่อนครับว่า ในบรรดาสปีชีส์ของสัตว์ทุกตัวที่มันได้มีชีวิตอยู่บนโลกเราทุกวันนี้เนี่ยนะเพื่อนๆคิดว่าสปีชีส์ของสัตว์ไหนครับจะมีความใกล้เคียงกับไดโนเสาร์กันมากที่สุดระหว่างกิ้งก่า แมลงหรือว่านกครับผม ให้เวลาคิด3วินาทีแล้วลองพิมพ์เม้นต์มาหน่อยนะครับผมอ่ะติ๊กตอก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 ซึ่งไอ้คำตอบที่แอดได้ไปเจอมานะครับมันก็เหลือเชื่อน่าทึ่งมากคือตอนแรกเนี่ยแอดก็คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับพวกกิ้งก่าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมเพราะขนาดชื่อของมันคือคำว่าไดโนเสาร์หรือไดโนซอรัสเนี่ยมันก็ยังมีรากศัพท์มาจากคำว่ากิ้งก่าน่ากลัวของภาษากรีกเลยนะครับคือดีโนสเนี่ยก็แปลว่าน่ากลัวส่วนซาโรสเนี่ยก็จะแปลว่าสัตว์พันธุ์กิ้งก่าอะไรประมาณนั้นนะ ที่รวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะแปลว่าแบบกิ้งก่าซึ่งน่ากลัวนะครับผมแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าพวกไดโนเสาร์กับกิ้งก่าถ้าหากมันเป็นญาติกันมันก็จะเป็นญาติกันแบบห่างๆทางสายเลือดแบบแทบจะไม่มีความผูกพันอะไรกันเลยนะครับผมส่วนทางด้านแมลงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการของไดโนเสาร์เลยแต่ทว่าสัตว์จำพวกนกนี่สิ นักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับเขาก็ไม่ได้ให้ความเห็นเพียงแค่ว่านกเนี่ยมันเป็นสปีชีส์หนึ่งที่มาจากสายพันธุ์ไดโนเสาร์นะแต่เขาได้พูดว่ามันเป็นเหมือนกับไดโนเสาร์อะที่ยังได้มีชีวิตอยู่บนโลกของเรากันเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดหมู่ข้อสงสัยอย่างมากในพวกนักวิทยาศาสตร์หรือนักบรรพชีวินวิทยาอะไรกันนะว่าแล้วทำไมไดโนเสาร์เนี่ยมันถึงได้วิวัฒนาการกันมาไกลขนาดนี้เสียเหลือเกินล่ะจากตอนแรกนะครับอย่างเช่นแบบที่มันปากมีเขี้ยวมีฟันอะไรกันตัวใหญ่ๆเนี่ยก็กลับกลายเป็นตัวเล็กๆแล้วก็มีปากเป็นจะงอยอะไรนะคือถึงแม้ว่าในจะงอยอ่ะมันจะมีฟันอะไรกันอยู่ข้างในบ้างนะครับแต่ถ้าว่าหน้าที่ของทั้งฟันและจะงอยเนี่ยมันก็ต่างกับไอ้ปากที่ไดโนเสาร์ได้เคยใช้มาในยุคก่อนกันอย่างมากหรือว่าทำไมไปไปมามาไดโนเสาร์ถึงได้กลายเป็นไก่หรือบางตัวเนี่ยก็กลายเป็นนกที่แบบบินขึ้นมาได้เลยในปัจจุบันนะครับผมเอาเป็นว่าเราก็ค่อยๆมาหาคำตอบกันเลยดีกว่าทีละข้อนะครับผมโดยเริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยไดโนเสาร์มันถึงบินขึ้นมาได้นะครับผม ก็คือเอาจริงๆเนี่ยเขาเคยมีการไปสำรวจทาง anatomy หรือจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าอะไร ลักษณะทางกายภาควิทยาของกระดูกท่อนแขนระหว่างท่อนแขนของคนกับท่อนปีกของนกนะครับ แล้วเขาก็พบว่าทั้งคนและนกเนี่ยมันจะมีโครงกระดูกส่วนแขนหน้าที่แบบคล้ายกันมากเลยนะครับ คือถ้าหากใครพอมีเวลาว่างอยู่นะก็ลองเอามือไปจับตรงท่อนแขนส่วนแรกของตนเองอะเห็นไหมมันจะมีเหมือนกับกระดูกสองดุ้นกระดูกสองดุ้นมันจะเรียกว่าอะไร มันจะมีเหมือนกับกระดูกสองชิ้นที่เป็นชิ้นยาวๆนะครับ อยู่นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ นกเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ทำไมเวลาต่อมาเนี่ยนกถึงวิวัฒนาการให้บินได้แต่คนเราบินไม่ได้ล่ะ ซึ่งคำตอบนะครับ มันก็มาจาก detail เล็กๆ ที่ชื่อว่า feather หรือขนนกนั่นเองนะครับผม คือเพื่อนๆนึกออกไหมไอ้ขนนกอ่ะมันจะไม่เหมือนกับพวกขนสัตว์ทั่วไปไง แต่ว่ามันจะเป็นขนที่แบบมีก้านแข็งๆออกมาตรงกลางอยู่ก้านหนึ่งไงแล้วสองข้างก้านเนี่ยก็จะมีขนแบบเล็กๆๆๆออกมาเพียบเลยนั่นนะครับผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ขนชนิดนี้แหละมันเป็นเหมือนกับ item ฟ้าประทานที่สวรรค์เนี่ยได้ให้นกมาเลยนะ เพราะเขาพบว่าไอ้ขนนกเหล่านี้ถึงแม้มันจะดูเล็กๆไม่มีอะไรนะ แต่ว่ามันจะสามารถมีคุณสมบัติอันน่าทึ่งได้อย่างหลายอย่างเลย คือด้วยความที่ทั้งแข็งแรงบวกกับบางเบาของมันเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้นกนะครับขับเคลื่อนตัวขึ้นไปบนอากาศได้นอกจากนั้นก็ยังสามารถตัดอากาศยกตัวนกขึ้นยกตัวนกลงกล้าตัวลงมา หรือว่าทำให้นกเนี่ยสามารถมีรูปแบบที่แปลกๆต่างๆ ที่แบบนกบางตัวเขาก็บินได้ไม่เหมือนชาวบ้านนะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นนกบางตัวนะก็วิวัฒนาการให้บินถอยหลังได้อย่างพวกนกฮัมมิงเบิร์ดอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ หรือว่านกประเภทที่มันจะสามารถร่อนอยู่บนฟ้าได้นานๆเป็น10 เดือนแบบไม่ต้องลงมาแตะพื้นกันเลย อย่างเช่นพวกนกนางแอ่นที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลนั่นเอง หรือนกบางตัวเนี่ยก็จะวิวัฒนาการปีกของมันนะครับให้เป็นปีกสาย stealth ครับ อย่างเช่นพวกนกเค้าแมวนกแสกอะไรที่มันเป็นนักล่าตอนกลางคืนน่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าปีกของนกพวกนี้นะมันจะสามารถบินกันได้แบบ ไม่มีเสียงอะไรกันเลย คือเงียบเชียบนะครับ เหยื่อรู้ตัวอีกทีคือโดนจับไปกินเรียบร้อยแล้วอะคือนั่นน่ะ ใครจะคิดใช่ไหมครับว่าแค่ขนนกอย่างเดียวอะมันจะมีคุณสมบัติอะไรที่แบบทำให้นกเนี่ยสามารถได้แตกหน่อแตกสาขากันได้ไปเยอะขนาดนี้นะ แล้วเอาจริงๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ในตอนแรกนะเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าไอ้นกที่มันได้บินอยู่ในทุกวันนี้มันมีบรรพบุรุษเป็นไดโนเสาร์กันนะครับผม คือถ้าหากเราได้ย้อนกลับไปเมื่อกว่า100 กว่าปีที่แล้วนะคือสักประมาณปี 1861 เนี่ย นกนะครับมันจะเป็นสัตว์เพียงสายพันธุ์เดียวที่เขาเชื่อว่ามันมีขนแบบขนนกกันได้คือนักวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถหาอะไรเชื่อมต่อนกกับไดโนเสาร์โบราณได้เลย จนกระทั่งอยู่ๆเนี่ยมันได้มีนักบรรพชีวินวิทยาชาวเยอรมันคนหนึ่งที่ชื่อว่า เฮอร์แมน วอน ไมเออร์เนี่ยเฮียแกนะครับก็ได้ไปพบกับหนึ่งในฟอสซิลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลกขึ้นมาเลยนั่นก็คือฟอสซิลของขนนกนั่นเองครับผมที่หน้าตามันจะมีลักษณะแบบคล้ายคลึงกับขนนกในยุคปัจจุบันมากเลยอ่ะหากแต่ว่าอายุของมันนะครับจะสามารถตีย้อนกลับไปถึงนู่นยุค Jurassic กันเลยนะครับผมซึ่งนั่นอ่ะมันก็ทำให้พวกนักบรรพชีวินวิทยาต่างๆเขาเริ่มเอะใจกันแล้วว่าเอ้าแล้วก่อนหน้าที่โลกเราจะมีนกเนี่ยเฮ้ยไดโนเสาร์มันมีขนนกแบบนี้กันได้ด้วยเหรอนั่นแหละเขาก็เลยเริ่มขุดกันลงไปเพิ่มเติมเลยนะครับจนกระทั่ง มันก็ได้มีนักขุดคนหนึ่งน่ะได้ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยข้าคิดว่าข้าได้เจออะไรที่มันน่าตื่นเต้นกว่าขนนกแล้วพวกเจ้ารีบมาดูกันนี่สิคือดูสิเนี่ยนี่มันเป็นแว่นตาออปตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าที่เขาบอกว่ามันทนทานตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่ามันทำมาจากวัสดุอย่างดีไม่ใช่เหรอเนี่ยแล้วมันมาอยู่ในหลุมโบราณคดีแบบนี้ได้ยังไงล่ะอย่าบอกนะว่าไอ้พวกไดโนเสาร์เหล่านี้มันได้วิวัฒนาการมาจนกระทั่งมันสามารถใส่แว่นได้ด้วยนะนี่ข้าแบบอยากได้มาในครอบครองตอนนั้นข้ายังไม่มีเลยนะเนี่ยผู้คนในคณะขุดตอนนั้นนะครับเขาก็เลยได้ตื่นเต้นฮือฮากันใหญ่เลยครับจนกระทั่งอีกไม่นานมันก็ได้มีนักโบราณคดีอีกคนหนึ่งเดินมาแล้วก็บอก ขอโทษนะครับไอ้แว่นตาที่มันได้อยู่ในหลุมโบราณคดีนั้นนะมันไม่ใช่แว่นของไดโนเสาร์อะไรหรอกแต่มันเป็นแว่นของผมเองนี่แหละผมก็หาอยู่ตั้งนานคิดว่าเอามันไปวางไว้ไหนมาทำตกอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเหรอว่าแต่ผมได้ยินมาว่าพวกคุณอยากได้แว่นตาออปตัสกันใช่ไหมครับถ้าอยากได้เนี่ยหาไม่ยากเลยพวกคุณเนี่ยสามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างไอ้คลิปแมวชมพูนี่ได้เลยนะเนี่ยตอนที่ผมไปซื้อมานะผมยังมีโค้ดส่วนลด FNDiary ให้ช่วยลดได้ตั้ง100 บาทเนี่ยแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยกระผมขอตัวก่อนนะครับขอแว่นผมคืนด้วยครับและไอ้หนุ่มนักโบราณคดีผู้นั้นนะครับก็เดินจากไปทิ้งให้ทุกคนที่อยู่ในไซต์งานก็แบบอึ้งกันไปเลยครับจนกระทั่งมันก็ได้มีอีกคนขุดได้ตะโกนขึ้นมาอีกแล้วครับว่าเฮ้ยข้าเจอเลยแล้วทุกคนในไซต์งานก่อสร้างนะครับก็แบบเหลือกตามองบนเลยแบบโอ้ยจะเจออะไรอีกล่ะคราวนี้จะบอกว่าเจอสติกเกอร์ลาย FNDiary ถูกฝังอยู่ในหลุมหรือไงไม่ใช่ลูกพี่ไอ้ที่ผมได้เจอเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์เนี่ยมาดูเร็วมาดูเร็วนั่นแหละครับผมหลังจากนั้นมานะครับนักขุดเนี่ยก็แห่กันไปดูยังหลุมโครงกระดูกดังกล่าวเป็นการใหญ่เลยครับแล้วเขาก็พบว่าไอ้ซากโครงกระดูกนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นของไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่เป็นเจ้าของฟอสซิลขนนกดังกล่าวจริงๆนะครับซึ่งมีนามว่า Archaeopteryx หรือไดโนเสาร์ที่ปัจจุบันเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วว่ามันเป็นพ่อของนกทั้งปวงนะครับคือเป็นนกไดโนเสาร์ประเภทแรกว่างั้นเถอะเนื่องจากว่าไอ้โครงกระดูกของเจ้านี่เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบโครงกระดูกเหมือนกับนก 100% หรือว่าเป็นโครงกระดูกแบบไดโนเสาร์จ๋ากันไปหมดเลยนะคือมันจะเป็นเหมือนกับตัวกึ่งๆอะระหว่างการพัฒนาร่างไดโนเสาร์ให้มันเป็นร่างนกได้คือจะบินก็ไม่ได้จะเป็นไดโนเสาร์ก็ไม่ดีนะครับผม มันก็เลยได้ทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดการฮือฮาขึ้นมามากเลย คือเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีนักธรรมชาติวิทยาอีกคนนะที่ชื่อว่าชาลส์ดาร์วินเนี่ยจำได้ไหมไอคนที่ได้พูดเรื่องวิวัฒนาการของสัตว์โลกนี่แหละเขาก็มาให้ทฤษฎีนะครับว่า ถ้าหากสัตว์โลกเนี่ยมันจะวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากสายหนึ่งเป็นอีกสายหนึ่งได้หรือว่าวิวัฒนาการขึ้นมามี skill อะไรเนี่ยมันจะไม่ใช่อยู่ๆกลายร่างไปเป็นสิ่งนั้นได้เลยแต่มันจะต้องมีช่วงร่างที่เป็นร่างเปลี่ยนผ่านนะครับผมคือถ้าจะอธิบายให้เพื่อนๆในยุคนี้เข้าใจก็คงจะเป็นแบบถ้าหากโปเกมอนมันมี3ร่างโปเกมอนมันก็ไม่สามารถกระโดดจากร่าง1ไปร่าง3ได้เลยใช่ไหมมันก็ต้องพัฒนาเป็นร่าง2ก่อนนะครับซึ่งแต่ก่อนมาเนี่ยมนุษย์เราก็รู้จักกันกับแค่ร่าง1ที่เป็นไดโนเสาร์กับร่าง3ที่เป็นนกเท่านั้นนะแต่ถ้าว่าไอตัวร่าง2ที่มันจะเป็นตัวเชื่อมเนี่ยเขาก็ยังหาไม่เจอจนกระทั่งเขาได้มาพบกับเจ้า Archaeopteryx ตัวนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นเหมือนกับการมาสนับสนุนทฤษฎีของเฮียชาลส์ดาร์วินเลยนะครับว่าเฮียชาลส์เนี่ยแกได้พูดจริง หากแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนในยุคนั้นนะครับที่เขาจะเชื่อว่านกเนี่ยมันได้วิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์จริงๆเนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความคิดอะไรที่ท้าทายไอเดียของเฮียชาลส์ดาร์วินกันอยู่อย่างเยอะเลยครับผมซึ่งเขาก็เอาทฤษฎีของเฮียชาลส์นี่แหละมาพูดเองว่าแบบนี่เฮียชาลส์บอกไม่ใช่เหรือว่าไอการที่สัตว์ชนิดไหนเนี่ยมันจะวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งได้เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุจำเป็นก่อนแต่ว่าไอไดโนเสาร์ร่างสองก่อนที่มันจะวิวัฒนาการเป็นนกบินได้อะไรเนี่ยปีกของมันอ่ะมันง่อยไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วทำไมล่ะไอพวกไดโนเสาร์มันต้องวิวัฒนาการจากมือที่เป็นกรงเล็บซึ่งปกติอ่ะก็จะใช้การได้ดีอยู่แล้วใช้จับเหยื่ออะไรกันใช่ไหมให้มาเป็นปีกที่แบบง่อยๆคือปีกของร่างสองนี่มันจะเป็นปีกที่แบบบินไม่ได้นะแค่แบบกระพือกระพืออะไรได้อย่างเดียวนั่นแหละมันจะวิวัฒนาการมาทำไมแล้วไอ้ร่างสองไม่ใช่แบบวิวัฒนาการมาวันสองวันแล้วกลายเป็นนกเลยนะวิวัฒนาการมาเป็นกว่าหลายล้านปีอ่ะ นั่นแหละไดโนเสาร์ก็จะมีปีกง่อยๆเอาไว้ทำไมหลายล้านปีถ้าหากเฮียชาลส์ดาร์วินบอกว่าสัตว์เนี่ยมันต้องวิวัฒนาการไปเพื่อผลประโยชน์ใช่ไหมครับซึ่งเมื่อมีคนได้ตอกทฤษฎีนี้มานะครับเฮียชาลส์ในตอนนั้นก็เหมือนกับจะอึ้งไปเลยครับคือเขายังหาคำตอบมาอธิบายไม่ได้ว่าก็จริงละไอไดโนเสาร์ร่างสองที่มันมีปีกง่อยๆเนี่ยมันจะมีเอาไว้เพื่อ บวกกับในเวลาต่อมานะครับมันก็มีข้อโต้แย้งอันใหม่ได้เข้ามาเสริมอีกก็คือเขาว่ากันว่าในร่างกายของไดโนเสาร์ที่แบบโอ้โหเขาเชื่อกันว่ามาจากบรรพบุรุษของนกเนี่ยแต่ไงล่ะมันถึงได้ไม่มีเอกลักษณ์ชนิดหนึ่งที่นกต้องมีนั่นก็คือกระดูก wishbone หรือกระดูกที่ภาษาอย่างเป็นทางการเขาเรียกว่ากระดูก furcula นะครับ ซึ่งถ้าหากใครยังงงว่าไอ้กระดูก furcula เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมมันก็คือไอ้กระดูกตัว Y อ่ะที่แบบเพื่อนๆเคยมีไหมว่าเรากินไก่ย่างไก่ทอดอะไรเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะมีเห็นกระดูกอันนึงของตัวไก่อ่ะที่มันเป็นรูปตัว Y นะครับผมนั่นแหละเขาว่ากันว่าไอ้กระดูกตัว Y ชนิดเนี้ยนะมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยของสัตว์ประเภทนกนะครับคือแม้กระทั่งไก่แม้กระทั่งนกอะไรตัวไหนเนี่ยมันจะมีกระดูกตัวนี้อยู่ประมาณช่วงอกช่วงปอดมันเนี่ย กันทุกตัวเลยนะครับหากแต่ว่าไดโนเสาร์อะมันไม่ได้มีกระดูกตัว Y เนี่ยแล้วแบบมันจะวิวัฒนาการมาเป็นนกได้ไงใช่ไหมนั่นแหละด้วย2ข้อโต้แย้งอันนี้นะครับมันก็เลยได้ทำให้คนเนี่ยเขาไม่เชื่อกันอยู่นานเลยว่าไดโนเสาร์มันได้วิวัฒนาการมากลายเป็นนกนะครับผมคือนกเนี่ยมันได้วิวัฒนาการมาที่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่ต้องไม่ใช่ไดโนเสาร์แน่ๆครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะมีการไปเจอฟอสซิลขนนกมาแล้วนะครับผมแต่เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ฟอสซิลขนนกนั้นเนี่ยมันอาจจะมีไว้เพื่อทำหน้าที่อะไรอื่นๆกัน นั่นแหละไอ้ความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันก็เลยได้ดำรงไปอยู่นานมากกว่า100 ปีเลยครับจนกระทั่งถึงนู่นฮะเมื่อประมาณปี 1960 ไอ้ทฤษฎีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนกกับไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ถึงจะได้ถูกนำกลับเอามาพูดอีกครั้ง เนื่องจากว่าในตอนนั้นเองนะครับเขาก็ไปพบว่าไอ้โครงกระดูก furcula ที่เป็นตัว Y อันนั้นนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไดโนเสาร์มันไม่มีมันมีแต่ว่ามันไปอยู่ในกระดูกของรูปแบบอื่นที่มนุษย์เราเนี่ยก็ได้เข้าใจผิดมานานและในเวลาต่อมากระดูกอันนั้นแหละก็ได้วิวัฒนาการกลายมาเป็นกระดูกตัว Y นะครับผมส่วนคำอธิบายที่ว่าแล้วไอ้ไดโนเสาร์ยุคแรกๆอ่ะมันจะวิวัฒนาการปีกขึ้นมาทำไมในเมื่อปีกอ่ะมันจะใช้การบินไม่ได้อยู่กับหลายล้านปีเลยนะครับมันก็เกิดสมมุติฐานขึ้นมาแบบนี้ครับว่าหรือเอาจริงๆเนี่ยไอ้วิวัฒนาการของปีกในตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกวิวัฒนาการขึ้นมาให้มันได้บินได้กันตั้งแต่ทีแรกนะแต่มันอาจจะใช้เพื่อแบบเอาไว้สื่อสารอะไรกันอย่างนี้ไงเนื่องจากพอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเริ่มไปขุดค้นพวกซากฟอสซิลไดโนเสาร์อะไรต่างๆใช่ไหมจากหลากหลายที่ทั่วโลกเลยนะเขาก็ค้นพบ pattern อย่างเดียวกันครับว่าก่อนที่ไดโนเสาร์มันจะสามารถบินได้อะไรกันเนี่ยมันจะเริ่มมีอวัยวะที่เรียกว่าขนนกนะครับได้ถูกวิวัฒนาการกันขึ้นมาก่อนที่ในตอนแรกนะครับพวกขนนกเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่อให้ไดโนเสาร์มันได้บินได้ด้วยแต่ว่ามันได้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่อจุดประสงค์อื่นๆครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นมันอาจจะเอาไว้ในการสื่อสารอะไรแบบนี้ยังไงล่ะอย่างเช่นแบบไดโนเสาร์มีขนเนี่ยมันก็จะใช้ขนในการกระพือบอกเตือนภัยกับเพื่อนๆว่ามีอันตรายจะมาถึงแล้วหรือการพองขนให้ตัวมันได้ดูใหญ่ขึ้นมาน่าเกรงขามขึ้นมาจนทำให้ผู้ที่จะมาล่ามันเนี่ยเกิดอาการสับสนเฮ้ยตัวใหญ่แบบนี้ไม่ไปเล่นด้วยกับมันดีกว่าหรือ จะใช้ขนพวกนี้ในการบ่งบอกอาณาเขตเบ่งกล้ามด่าแข่งกับตัวผู้อื่นๆเวลาจะมาแบบ จีบตัวเมียอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมแล้วประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเราเคยเห็นไหมพวกนกเวลาที่เขาใช้ขนในการล่อตัวเมียมาอย่างเช่นนกยูงอ่ะเวลาเขาอยากจะไปซ้ำกับตัวเมียตัวไหนใช่ไหมเราก็จะเห็นได้ว่านกยูงอ่ะมันก็จะมีการแบบแหกหุบแหกหุบแหกหุบขนของมันเพื่อโชว์ให้แบบนกตัวเมียมันเกิดอาการงี่แล้วก็อยากจะไปร่วมวงด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมหรืออันนี้เนี่ยมันจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือมันอาจจะเป็นไปได้ที่พวกขนเหล่านี้เนี่ยก็ได้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายของพวกไดโนเสาร์ตระกูลนกเนี่ยที่มันจำเป็นจะต้อง มีความต้องการในการเลือดอุ่นอย่างมากนะครับผมซึ่งเรื่องไดโนเสาร์เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือเลือดเย็นเนี่ยปัจจุบันเขาก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้นะแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าไอไดโนเสาร์พันธุ์ที่ในเวลาต่อมามันจะกลายเป็นนกเนี่ยมันก็เป็นประเภทเลือดอุ่นซึ่งนั่นเองแหละมันก็เลยเกิดความจำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวของมันเนี่ยได้อุ่นอยู่ตลอดเวลาและด้วยความที่ไดโนเสาร์ประเภทนี้ก็อาจจะมีความตัวเล็กกว่าปกติยังไงล่ะมันก็เลยต้องมีการวิวัฒนาการขนขึ้นมาเนี่ยให้มันได้งอกยาวๆเพื่อที่จะมาปกคลุมตัวมันแล้วก็กักเก็บความอุ่นเนี่ยให้ได้มากขึ้นนะครับผมไดโนเสาร์พวกนี้ก็เลยเริ่มมีการยืดขนของมันออกมาให้แบบยาวขึ้นมาเลยเสร็จแล้วก็ขยายมือของมันเนี่ยให้ได้ใหญ่ขึ้นด้วยเพื่อที่ว่าขนเหล่านี้จะได้โอบอ้อมไปกอดรอบๆตัวมันนะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่พวกไดโนเสาร์บรรพบุรุษนกเหล่านี้นะมันได้ออกไข่มาแล้วมันอยากจะกกไข่ของมันให้ได้ฟักมาได้ใช่ไหมไข่เนี่ยมันก็ต้องได้รับความอบอุ่นนะครับผมแล้วเวลาไอ้พวกไดโนเสาร์เหล่านี้มันจะไปกกไข่ใช่ไหมมันก็คงจะมีหน้าตาเหมือนกับไก่ในปัจจุบันนี่แหละที่ก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนไข่กันนะครับแต่ทว่าแค่ดากของไดโนเสาร์อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะปกคลุมไข่ของพวกมันไม่พอยังไงล่ะมันก็เลยจำเป็นจะต้องวิวัฒนาการให้มือของพวกมันเนี่ยได้มีความใหญ่บวกกับขนที่เหยียดยาวขึ้นมานะครับเพื่อจะเอามาโอบอ้อมเหล่าไข่ที่มันได้ออกมาเนี่ยแหละให้ได้รับความอบอุ่นแล้วก็ฟักออกมาเป็นพงพันธุ์ไดโนเสาร์อะไรต่อไปก็ว่ากันไปนะซึ่งในเวลาต่อมาพอพวกไดโนเสาร์เราเนี่ยได้มีทั้งมือที่ใหญ่และขนที่ยาวแล้วนะครับมันก็เลยเริ่มจะเอาอวัยวะที่ใหญ่ยาวแบบเนี้ยไปใช้ในการทำกิจกรรมประเภทอื่นกันแล้วล่ะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่น การใช้มือที่มันมีเนี่ยมันกระพือกระพือกระพือเวลามันจะแบบปีนขึ้นหรือกระโดดขึ้นที่ไหนนะครับผมจนกระทั่งมือมันก็ได้แข็งแรงแล้วก็กลายเป็นปีกในเวลาต่อมาเนี่ยแหละยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเพื่อนๆเคยเห็นเวลาไก่ไหมไก่มันจะปีนขึ้นหรือจะกระโดดอะไรขึ้นที่สูงที่ไหนเนี่ยถึงแม้ว่าไก่มันจะบินไม่ได้นะครับแต่มันก็จะพยายามใช้ปีกมันอะกระพือกระพือกระพือเพื่อเป็นแรงส่งในการทำให้ไก่มันได้ขึ้นไปอยู่บนที่สูงได้นะครับนั่นแหละครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยคิดว่าพวกไดโนเสาร์ที่เป็นบรรพบุรุษของนกในตอนแรกๆอ่ะมันก็คงจะมีอาการแบบนี้เหมือนกันเนี่ยแหละก็คือใช้ทั้งปีกแล้วก็ขนที่มีอยู่ของพวกมันนะในการช่วยให้พวกมันได้ขับเคลื่อนตัวขึ้นไปยังในที่สูงๆอะไรก่อนไม่ว่าจะเป็นบนเขาหรือว่าบนเนินอะไรก็ตามนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาพอมันไปอยู่บนที่สูงๆแล้วใช่ไหมมันก็เริ่มกระโดดลงมาครับแต่นี้มันก็จะคงมีอาการแบบ กระโดดลงมาแล้วกางแขนกางขาออกบ้างแล้วมันก็พบว่าเฮ้ย ไออวัยวะของมันที่แบบเป็นกึ่งมือกึ่งปีกในตอนนั้นนะครับก็สามารถช่วยให้มันเนี่ยได้กลาตัวลงมาจากพื้นได้แบบเนิบๆกันเลยนะพวกมันก็เลยเริ่มหนุกกันละกระโดดไปกลาตัวกระโดดไปกลาตัวกันมันเสร็จแล้วมันก็คงจะมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่แบบพิเรนนะไม่ได้กลาตัวอย่างเดียวแต่แบบกระพือกระพือกระพือด้วยแล้วพอกระพือเสร็จพบว่าอุ้ยตาย ไอ้เจ้ามือหรือว่าปีกอันนี้เนี่ยมันสามารถทำให้พวกเราลอยตัวได้ด้วยว่ะนั่นแหละครับผมในเวลาต่อมาไดโนเสาร์ก็เลยเริ่มสอนกันให้แบบเอาบินกันบ้างบินกันเลยลูกอะไรกันแบบนั้นจนกระทั่งไปไปมามานะครับไดโนเสาร์บางสายพันธุ์ก็เลยได้พัฒนาให้กลายเป็นนกที่แบบบินกันได้เลยส่วนไอ้พวกตัวที่ยังไม่ได้ค้นพบเคล็ดลับของการบินเนี่ยนะมันก็ใช้แบบวิธีกระพือกระพือร่อนต่อไปแล้วก็กลายมาเป็นนกพวกนกสายไก่นกสายอีมูอะไรกันแบบนี้นะครับผมแต่ว่าทีนี้ก่อนจะไปถึงอีก2คำถามของไดโนเสาร์นะครับผมถ้าหากเพื่อนๆได้ฟังมาถึงคลิปอะไรในตอนนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเพื่อนๆต้องชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่างมากเลยใช่ไหมครับผมดังนั้นถ้าหากใครอยากติดตามเรื่องราวแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆนะครับก็สามารถกดติดตามช่องเราเอาไว้กันได้ด้วยหรือจะกดไลค์กดแชร์อะไรคลิปของแอดก็ได้นะครับผมและแอดก็จะมาเล่ากล่อมนอนเพื่อนๆกันแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเช่นเดิมเลยนะครับเอาเป็นว่ามาต่อกันกับอีก2คำถามที่เหลือกันดีกว่าก็คือ แล้วทำไมไดโนเสาร์เนี่ยมันถึงจำเป็นจะต้องวิวัฒนาการให้ตนเองได้ตัวเล็กลงมากันด้วยล่ะหรือทำไมปากของไดโนเสาร์จากที่มีเขี้ยวอะไรใหญ่ๆน่ากลัวเนี่ยมันต้องกลายเป็นปากแบบจะงอยนกกันนะครับผมที่เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยมาจากตอนที่อุกกาบาตนะมันได้ตกลงมาชนโลกนะครับตูมจนทำให้ไดโนเสาร์แบบเกือบจะสูญพันธุ์กันไปหมดนึกออกไหมนั่นแหละครับเขาก็ว่ากันว่าพอหลังจากที่อุกกาบาตมันได้ตกลงมาชนโลกเสร็จใช่ไหมโลกของเราเนี่ยก็เกิดการขาดแคลนอาหารพืชผลกันตายใหญ่เลยนะเนื่องจากว่าไอ้พวกมลพิษต่างๆจากควันภูเขาไฟควันอะไรเอ่ยเนี่ยมันก็ไปกลบทำให้ต้นไม้เนี่ยได้โตกันยากขึ้นแล้วทีนี้พอต้นไม้มันโตกันยากขึ้นเรื่องมันก็เริ่มลามปามไปสู่พวกสัตว์กินพืชละแล้วก็ลามปามไปสู่สัตว์กินเนื้อกันด้วยนะครับผมที่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้พวกสัตว์กินพืชกินเนื้อตัวใหญ่ๆนะก็จะซวยก่อนเลยเนื่องจากแต่ละวันนะมันก็จำเป็นจะต้องกินอาหารให้เยอะๆใช่ไหม เพื่อจะให้มาเพียงพอต่อพลังงานที่พวกมันจำเป็นในแต่ละวันแต่ทีนี้พอพลังงานมันมีไม่เยอะพอไงไอ้พวกสัตว์ตัวใหญ่ๆเหล่านั้นก็แห่กันตายกันไปก็เหลือเอาไว้แค่เพียงพวกสิ่งมีชีวิตจำตัวเล็กๆที่ไม่ต้องสวาปามอะไรมากก็สามารถดำรงชีวิตได้นะครับคือกินแบบกระมิดกระเมียนน่ะมันก็สามารถอยู่รอดกันไปได้แล้วนะครับนั่นแหละไอ้ตัวที่มันเล็กๆเนี่ยมันก็เลยได้รอดมาหรือแม้กระทั่งไอ้ตัวที่ใหญ่ๆเองนะมันก็จะเริ่มวิวัฒนาการตัวของมันให้แคระแกรนแล้วก็เล็กลงมาจนกระทั่งในเวลาต่อมาไอ้ไดโนเสาร์ที่มันเคยเป็นบรรพบุรุษเป็นโคตรพ่อนกอะไรกันเนี่ยมันก็ได้วิวัฒนาการให้ตัวมันเริ่มเล็กลงมาจนกลายเป็นนกเป็นไก่อะไรกันเนี่ยแหละ แต่ถ้าว่าอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือด้วยความที่ตอนซึ่งโลกมันขาดแคลนอาหารเนี่ยไอ้พวกพืชผลบางทีมันก็ไม่ได้งอกจากพื้นดินมาใช่ไหมบางทีมันก็ยังเป็นเมล็ดอะไรฝังอยู่ในดินในหินตามซอกหลืบกันอยู่เลยอ่ะ นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้พวกสิ่งมีชีวิตที่มันมีปากเป็นจะงอยอ่ะก็เริ่มได้เปรียบขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าไอ้พวกจะงอยปากเนี่ยมันก็จะสามารถใช้กระเทาะหรือใช้ตอกของแข็งอย่างพวกเปลือกถั่วเปลือกเมล็ดอะไรได้เนี่ยดีกว่าปากที่มันเป็นปากนิ่มๆเหมือนคนแล้วก็มีฟันอ่ะคือคิดดูสิถ้าหากเราเอาปากเราไปคุยหินหรือไปกระเทาะถั่วเนี่ยหูฟันหักกันแน่นะครับผมแต่ถ้าหากเรามีปากแบบเป็นจะงอยซึ่งแข็งมากเนี่ยเราก็จะสามารถไปทั้งกระเทาะเปลือกทั้งคุยเขี่ยคุยหินจนกระทั่งหาอาหารต่างๆน่ะมากินแล้วก็อยู่รอดได้นะครับนั่นแหละในเวลาต่อมาไอ้พวกไดโนเสาร์มันก็เลยเริ่มวิวัฒนาการให้ปากของมันอ่ะกลายเป็นจะงอยอะไรกันนะครับจนกระทั่งในที่สุดพอมันได้กลายเป็นนกอะไรถึงในปัจจุบันเนี่ยจะงอยปากมันก็เลยเป็นเหมือนกับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสัตว์ประเภทนกกันไปเลยนะครับผมและนั่นแหละโดยรวมๆนะครับมันก็คือสิ่งที่ได้ทำให้ไดโนเสาร์จากซึ่งมีตัวใหญ่ๆน่าเกรงขามอะไรกันแบบนี้นะก็ได้วิวัฒนาการหดลงมาตัวเล็กแล้วก็สามารถบินได้ด้วยนั่นเองนะครับคือน่าทึ่งไหมว่าใครจะไปคิดว่าแค่ขนอันเดียวเนี่ยมันจะสามารถทำให้วิวัฒนาการไปไกลกันได้ขนาดนั้นอันนี้ถ้าหากใครอยากจะฟังเรื่องราวการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลกเราแบบทุกครั้งครบๆกันเลยนะครับแอดก็มีคลิปเล่าเรื่องนี้ไว้ให้แล้วแปะอยู่ด้านล่างเลยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย